วิธีของฮวงจุ้ยนะคะ เราก็จะไล่ผีด้วยแสงเสียงสิ่งใช่ไหมคะ
อะฮะ
แสงก็คือเราต้องเปิดบ้านให้สว่าง
ครับอาจารย์
บ้านมืดมันก็มีมีที่ทึบๆพลังหยินมากๆสิ่งดีๆก็ไม่เข้ามานะคะ
อา
ต้องมีแสงแสงสว่างก็คือพลังหยางคือความสว่าง
อา
พลังชี่ลมพัดหมุนเวียนถูกต้องไหมคะ
ครับ อะฮะ
ค่ะ เสียงก็คือว่างๆก็เปิดหนังสือธรรมะบ้าง เปิดเพลงฟังบ้าง
อา
แขวนโมบายก็ได้ค่ะ
อะฮะ
มันก็มีเสียงกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งคุณรู้ไหมโมบายญี่ปุ่นนี่เขาเอาไว้จับพลังของจิตวิญญาณ
อา
คนญี่ปุ่นนี่เขาแขวนมุมบ้านนี่เขาแขวนโมบาย
อะฮะ
กิ้งก่องนั้นใช่ไหมคะแต่ไม่ใช่รอลมอย่างเดียว
ครับครับ ครับอาจารย์
ถ้าบ้านไม่มีลมพัด แต่โมบายมุมบ้านสี่มุมนั้นน่ะ มันแกว่งเขาถือว่ามีจิตวิญญาณญาติพี่น้องมาเยี่ยมบ้าน
อะฮะ
นั่นเขาก็ไว้จับพลังเหมือนกันนะคะ
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะที่ญี่ปุ่นนะคะ
อะฮะ
เราก็จะมีโมบายสี่มุมบ้าน
ครับ
ของประเพณีญี่ปุ่นเขาถือว่าโมบายอันนั้นไว้จับพลังว่ามีญาติพี่น้องมาบ้าน
ๆ อะฮะ
ค่ะของ
จับยังไงครับอาจารย์ ก็เวลามีเสียงปุ๊บเนี่ยแสดงเขามาเหรออาจารย์หรือยังไง?
แล้ว มีเสียงแต่ว่าไม่มีลม
อา ๆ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  ครับ
มองดูลมไม่พัดต้นไม้ไม่ปลิว
อา
แต่โมบายมันดังกุ้งกิ้ง
ๆ ๆ อ้อ ครับอาจารย์
ค่ะแปลว่ามีจิตวิญญาณเดินผ่านโมบาย
ครับ
อาจจะมีแม่ที่เสียไปแล้วมาเยี่ยมบ้าน
อืม
หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาก็จะถือแบบนี้ค่ะ
โอ้ขนลุก อะฮะ อ๋อ เหรอ
ค่ะ ประเพณีญี่ปุ่นค่ะ
ครับอาจารย์
ของไทยเราก็ใช้ได้ค่ะ
เราส อา
แสงนะคะ แสงก็คือเปิดแสงสว่างบ้างนะคะ
ครับๆอาๆ
ลมพัดบ้างนะคะ เปิดกลางวันเปิดหน้าต่างให้ลมพัดให้พลังชีไหลเวียนนะคะเสียงก็คืออาจจะมีโมบายหรือมีเสียงสวดมนต์หรืออะไรอย่างนี้บ้างนะคะแสงเสียงเหล่านี้ก็ช่วยไล่พลังเสีย
ๆ ครับ ๆ อื อ ๆ ๆ ๆ
แต่อีกอันหนึ่งนะคะ ถ้าบ้านที่เราไม่แน่ใจบ้านบันไดบันไดข้อคู่ข้อคู่บ้านผีข้อขี้บ้านคนนับลูกตั้งรับลูกตั้งบันไดนะคะถ้าเป็นข้อคู่บ้านเราสี่ลูกตั้งอย่างเงี้ยัสี่ภาษาจีนก็ใกล้คำว่าซีใช่ไหมคะ
อืม ครับๆ อะฮะ คร บ ๆ อือๆ
มันอาจจะเป็นพลังเสียเราอาจจะวางถ้วยเกลือสองมุมของบ้านนะคะแล้วก็เวลาไปวัดไปวาอะไรเงี้ยก็น้ำมนต์มาสาดบ้างนะคะมามาลดน้ำมนต์ให้บ้านบ้างนะคะก็จะช่วยลดพลังเสียได้นี่ทางของสูตรจีนแต่เป็นประเพณีไทยด้วยจีนด้วยค่ะ
ๆ ๆ อืม